สำหรับคนนะคะที่ กำลังมองหาความรักนะคะ อันนี้ขอคุยเสริมนิดนึงนะคะ อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาดูบ้างในในคลิปนะคะ อ่า หลายๆคนตอนนี้นะคะ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงไทย ผู้หญิงเอเชีย ตอนนี้ก็จะหันกันอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่แนนซี่ก็จะขอเตือนนะคะว่าชาวต่างชาตินะคะ ไม่ได้ว่าจะดีกันทุกคน ไม่ได้ว่าจะร่ำรวยกันทุกคนนะคะ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันเหมือนกับผู้ชายไทย เหมือนผู้ชายเอเชียเนี่ยแหละค่ะ อย่างผู้ชาย อย่างผู้หญิงไทยหลายคน หรือแม้แต่กระทั่งตัวแนนซี่นะคะ คือบางที เราก็อยากจะมีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คือได้ไปทำงานต่างประเทศ อ่า แต่ว่าเมื่อก่อนแนนซี่ก็เคยอยู่อเมริกานะคะ ก็คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ตอนนั้นที่อยู่อเมริกา ก็อยากจะกลับ ก็อยากจะกลับเมืองไทย เนื่องจากเรามีความรู้สึกว่าเมืองไทย อาหารการกินทุกอย่าง เพอร์เฟกต์ อยู่ใกล้ครอบครัว อยากไปไหนได้ไป แต่การใช้ชีวิตอยู่อเมริกาณตอนนั้น คือ หิวเราก็ต้องทำเองนะคะ มันต้องประหยัด แต่ถามว่าเก็บเงินได้ไหม เก็บเงินได้นะคะ เนื่องจากว่า เราไม่ใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ หน้าตาก็ไม่แต่งครีมกันแดดก็ไม่ได้ทา คือเนื่องจากมันก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ฝ้านี่คือหายอัตโนมัติเลยนะคะ คือผิวขาวมากนะคะ อ่า มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ว่า คนต่างชาติเขาถึงชอบผิวของคนเอเชีย เพราะว่าประเทศเรานะคะ แสงแดดมันค่อนข้างแรงใช่ไหมคะ อ่า มันก็ทำให้เราแค่ไปโดนแดดนิดนึงมันก็ดำมันก็คล้ำแล้ว แต่ประเทศ แต่ประเทศของเขานี่คือเนื่องจากมันเป็นเมืองหนาวอากาศหนาว ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่มันก็เลย มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะขาวกันนะคะ เขาก็จะใช้วิธีโดยการเข้าเครื่องอบเพื่อทำให้ผิวแทน อันนั้นก็ใครที่ผิวแทนนะคะ ผิวเข้มก็จะถือว่า บุคคลนั้นคือมีกระตังนะคะ อ่า อันนี้เป็นความคิดของชาวต่างชาตินะคะ แต่สำหรับคนไทยนะคะ คนไหนที่ผิวขาวนะคะ มีออร่า ผิวขาวผ่อง อมชมพูนี่ก็ถือว่า อ๋อ เป็นลูกคุณหนู นะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ตากแดด ไม่ค่อยได้ตากแดด ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบว่าทำไร่ทำนาทำสวนอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นความเชื่อความคิดของต่างชาติแล้วก็เอเชียนะคะ ซึ่งมันก็สวนทางกัน แล้วก็ต่างชาติเนี่ยเขาก็อยากแต่งงานอยากมาหาแฟนคนไทยเพราะอะไร ก็เหมือนกันนะคะ กับผู้หญิงไทยก็อยากหาแฟนต่างชาติ เพราะอยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อ่า ก็คิดว่าชีวิตต่างประเทศมันดี มันก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศอะไรและรัฐอะไร แล้วก็คนที่เรา คู่ของเราด้วยนะคะ ว่าเขาจะดูแลสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ขนาดไหน แต่ถ้าไปแล้วลำบากไม่ได้ดูแลเรา เห็นเราเป็นเยี่ยงทาสหรือคนรับใช้ เพราะว่ามันก็มีบางคนที่ไปแล้ว ก็ถูกหลอกก็มีเหมือนกันนะคะ อ่า อย่างฝรั่งหลายคนก็อยากจะหาแฟนคนไทย เพราะอยากจะย้ายมาอยู่ประเทศไทย เพราะเขาก็มองว่าเมืองไทยเป็นเมืองศรีวิไลนะคะ เป็นเมืองศรีวิไลที่มีอาหารการกิน ทุกอย่าง perfect เขาก็มองว่าเขามีเงินเท่านี้ อ่า สมมตินะคะ มีเงินเดือนละแสน อย่างอยู่ประเทศเขาเนี่ยมันไม่พอนะคะ แต่ อยู่ประเทศไทยเราเนี่ยเดือนละแสนเนี่ยโห ใช้เงินได้อย่าง เขาก็มองว่าได้อย่างเหมือนเหมือนเศรษฐีอะค่ะ คือแบบอาหารการกินมันถูกกว่านะคะ อยากกินอะไรอยากไปเที่ยวอะไรมันก็คือได้ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากค่าครองชีพของประเทศเรากับของเขา มันต่างกันนะคะ มันต่างกัน ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ สำหรับคนที่กำลังมองหาแฟนนะคะ หาแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ มันก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะคะ ก็คือปะปนกันเหมือนกับ ผู้ชายไทยเนี่ยแหละค่ะ อ่า ก็เหมือนกันนะคะ ก็คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แต่ถ้า เอ่อ คนที่มีฐานะอยู่แล้วนะคะ คนไทยนะคะ ที่ไปทำงานต่างประเทศ เขาก็จะมองว่าประเทศอยู่ประเทศไทยอ่ะ ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า หลายๆอย่างนะคะ อ่า หลายๆอย่างอาหารการกินเซเว่นมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า มีร้านอาหารโต้รุ่ง อยากจะไปเที่ยวไหน ดื่มกิน ได้ทุกอย่าง ก็คืออิสระเสรี อยากจะเปิดร้านขายของ แต่ถ้าต่างประเทศเราจะไปเปิด ร้านอาหารข้างทางเนี่ยไม่ได้นะคะ คือกฎหมายเขาค่อนข้างเข้มมาก ค่อนข้างแรงมาก คือคนประเทศเขาถึงเป็นคนมีกฎระเบียบนะคะ เพราะว่าเนื่องจากประเทศเขาจะมีกฎค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะคะ อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสุขของเรา มันก็ขึ้นอยู่กับ กับตัวเราค่ะ บางคนความสุข ความสุขบางคน ก็อยู่ที่ว่าได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อน อยู่กับครอบครัว นี่ก็คือความสุขเหลือล้น บางคนความสุข ก็คือขอให้ฉันได้ ทำบุญ ปฏิบัติธรรม ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ความสุขของบางคนก็คือ อยากมีแฟนดีๆสักคนหนึ่ง ที่คอยดูแลเอาอกเอาใจเป็นเพื่อนกัน ไม่ทิ้งกัน ไม่ปล่อยมือกันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข นะคะ ความสุขของบางคนก็คือขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ยังมีกายสังขารนี้สามารถทำงานหาเงินได้นะคะ ความสุขของแต่ละคน ก็แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็อย่างช่อง Nancy Story ก็เป็นช่องที่เรียกว่า Story เป็นทั้งแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนที่กำลัง กำลังทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาชีวิตส่วนตัว เรื่องความรักก็ดี นะคะ ต้องการกำลังใจนะคะ ก็เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ อ่า แล้วก็ อย่างบางคน อ่า อย่างบาง บางครั้ง แนนซี่ก็ชอบไปทำบุญนะคะ ก็ได้ทำคลิปนะ ทำคลิปทำคอนเทนต์ลงในช่อง Nancy Story ด้วย เพราะว่า โดยส่วนตัวก็เป็นคนชอบไปทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว และก็มีความชอบในการดูดวงดูไพ่นะคะ โดยส่วนตัวแล้วตอนเด็กตัวเองก็ชอบมากเลยชอบดูดวงค่ะ ว่ามีดวงที่ไหนดีก็ชอบชอบ แล้วก็มาศึกษานะคะ ศึกษาของตัวเอง ศึกษาเกิดความชอบขึ้นมาก็เลยดูนะคะ มันก็เลยกลายเป็นช่อง Nancy Story ทุกวันนี้นะคะ ช่องก็ยังไม่ได้เติบโต ถ้ายังไง Nancy ก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก เป็นกำลังใจ ให้ Nancy ได้ทำคลิปต่อๆไป ทำคอนเทนต์ต่อๆไป แล้วก็ได้เข้ามาไลฟ์บ่อยๆด้วยนะคะ ยังไง Nancy ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาเจอ Nancy กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ เอ่อ ทำไมถึงต้องบอกว่ากด Subscribe เพราะว่าเวลาที่ Nancy ทำคลิปนะคะ เวลาที่ทำคลิปต่างๆ อ้อย และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะเตือนนะคะ จะเตือนทุกคลิปนะคะ ซึ่งบางทีเวลาถ้าเกิดคุณแค่ Subscribe แต่ว่าไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ มันก็จะไม่เตือน บางทีมันก็เตือน บางทีมันก็ไม่เตือน เอ่อ ถ้าเกิดเรากดคลิกกระดิ่งด้วยนะคะ มันก็จะเตือนเวลาที่ Nancy ลงคอนเทนต์ใหม่ๆ ลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าเวลาที่ Nancy จะไลฟ์นะคะ ก็จะเตือนท่านนะคะ หรือว่าการลงคลิปต่างๆ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ไปทัวร์ภาคเหนือ ไปทัวร์ภาคอีสาน ไปทำบุญ หรือท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ มันก็คือจะเตือนท่านก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ อาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่ท่านอาจจะทำให้คุณผ่อนคลายนะคะ เนื่องจากทำงานมาเหนื่อยๆแล้ว มาดูการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการไลฟ์การดูดวงของแนนซี่นะคะ ก็เพื่อที่จะ พักผ่อน อ่า ทำให้ตัวเองผ่อนคลายนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ แนนซี่ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว น่าจะไลฟ์สักแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะไม่มีใครถามแนนซี่มาเลยค่ะ แนนซี่คุยอยู่คนเดียว ไม่มีใครถามเลยค่ะ อุตส่าห์ให้ อนุญาตให้ถามคนละหนึ่งคำถาม จากไพ่พรหมยานนะคะ ดูให้ฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์ ดูให้ฟรี แต่ไม่มีใครถาม ไม่มีใครถาม อืม วันนี้แนนซี่ก็ต้องขอ ไลฟ์ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คืนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Nancy Story ด้วยนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ